สวัสดีครับ วันนี้มากับรถคันใหม่ครับ รถจ่ายกับข้าว รถจ่ายตลาด รถอเนกประสงค์ คันนี้พอดีอ๋อลืมบอกไปมันคือคลิก Honda Click ปี สองพันสิบสอง ครับ พอดีได้มาถูก เออไม่ถึงหมื่นอะ แล้วก็ มีเล่มเขียวเอกสารครบโอนด้วยนะ เออแต่ภาษีขาดเกิน แต่ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเอามาจ่ายตลาดคันนี้ไม่โอนหรอกครับ <laughs> พอดีภาษีขาดเกินด้วยไงถ้าโอนก็น่าจะโดนเยอะแต่เดี๋ยวก็ดูก่อนนะถ้า มันก็เอาไว้ใช้ได้แหละจริงๆอ่ะแต่ก็เดี๋ยวลอง ขี่ไปขายไปดูก่อนแล้วกัน เออถ้ามันขายไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะโอนหรืออะไรก็ค่อยว่ากันพอดีถ้าพวกภาษีขาดเกินอ่ะมันจะโดนเยอะไงอันนี้ถ้าใครแบบยังไม่รู้นะซื้อรถอ่ะ เออคุณต้องดูแบบว่า อ่าเอกสารครบโอนอย่างเงี้ยอ่าก็โอเคแล้วแหละแต่ภาษีขาดเกินเนี่ย มันมันจะโดนบวกเยอะเพราะมันต้องเหมือนต้องทำใหม่อะไรหมดเลยไง แต่ถ้าภาษีขาดแต่ไม่เกินเงี้ยอ่ะอันเนี้ยพอได้อยู่ ก็พอดีมันมีเหตุผล หลายอย่างครับก็คือ เอ่อก็ต้องมีแบบว่า ต้องต้องไปโรงพยาบาลบ่อยขึ้นเงี้ยคนที่บ้านน่ะ เออโหไปแบบว่าเดือนหนึ่งบางทีสองครั้งเงี้ยก็เยอะนะ เดือนหนึ่งถ้ามีสี่อาทิตย์ต้องไปโรงพยาบาลสองอาทิตย์อย่างเงี้ย เออแล้วแบบทั้งที่จอดทั้งอะไรเงี้ยมันวุ่นวายไงกว่าจะไปถึงกว่าจะกลับ เอ้าก็เลย เอาคันนี้ลงมาใช้ดู ก็คือจะลด ลดการใช้รถรถเก๋งออกอ่ะ เออแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ไอจะไปตลาดด้วยไง ปกติไปตลาดจะซื้อของเยอะมากเงี้ยก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองรถรถใหญ่ดูแล้วก็มาใช้มอเตอร์ไซค์ ส่วนถ้าแบบเออจะขนของเยอะไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูครับ เพราะเราซื้อเราก็ต้องมีวางแผนนู่นนี่นั่นไว้บ้างอยู่แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวไปลองดูว่าถ้ามันไม่ได้หรืออะไรก็เดี๋ยวว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่เดี๋ยวหา ที่เดิมครับ และรีวิวแป๊บหนึ่ง
ครับ ก็มาถึงช่วง รีวิว มันไม่น่าใช่รีวิวนะเพราะมันไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> ก็จะมีของกระจุกกระจิก นิดหน่อยนะครับ เพิ่มเข้าไป ตามภาษาคนชอบแต่งเนาะ ก็จะมีปั๊มเวฟร้อยแท้เบิก อันนี้ของแดดนะครับ เอามาใส่ เพราะว่าของเดิมมันเน่าไปหน่อย อืม แล้วก็จะมี กระจกนะครับ กระจกทรงเดิมของมันไม่ค่อยชอบครับ อันนี้เราของแดดมาใส่อีกอะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นคลิกปีสิบสองครับ หน้าจอยังหน้าปัดยังเป็นเข็มอยู่ครับ ถ้าของดิจิตอลสวยๆ น่าจะเป็นปีสิบแปดขึ้นไปครับ ประมาณนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทรงนี้วางของได้ ชอบมาก อืม ตะขอเกี่ยว อ่า จ่ายตลาดเลยครับ แปดสิบบาท มีชุดกุญแจครับ เบิกมา น่าจะของเทียมครับ สามร้อย อืม แล้วก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่นี่นะครับ ตะแกรงเหล็ก สไลด์ได้ งานเหมือนเดิมเลยครับ เอส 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 โคตรแข็งแรงครับ ก็ขนาดมันก็จะใหญ่เบิ่มไปหน่อยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เอามาไว้จ่ายตลาดขนของ ขนาดน่าจะประมาณ สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า เซน แข็งแรงนะครับ ก็ยึดน็อตแค่สามตัว ไขเองได้เลย รูตรงครับ ไม่มีปัญหา อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกครับ เนี่ย ล็อกแล้วก็อยู่ก็แน่นอยู่ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะซ้อนสองใช่ไหมครับ ก็ สไลด์ออก ก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการอะไรได้เลย อ่า ก็ถ้าได้แล้วเราก็ล็อกไว้ครับ ก็ถึงแม้จะยื่นมาสุดก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ ไม่งอกแงก ก็ทรงนี้มันจะไม่เหมือนคลิกร้อยหกสิบเนี่ยมันมันมัดง่าย เวลาจะรัดกล่องรัดอะไรเงี้ย ไอ้ตัวร้อยหกสิบมันก็จะ ยากๆหน่อย แต่นี่มันก็ใหญ่เกินจริงๆอะแหละแต่ว่าไว้ในซอยไงไม่เป็นไร ก็ทรงก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะยังไม่เคยลองนั่นเหมือนกันเดี๋ยวจะลองไปขี่ดูว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ลองไปดูเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวไปปฏิบัติภารกิจกันต่อเลยครับ ก็เนี่ยนะครับข้อดีของการที่มันวางของได้ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ ทำตัวเพิ่ม ไอตัวนั้นเหมือนของร้อยหกสิบไง เดี๋ยวเหยียบ ไอตัวพักเท้าหลังเอา อ่าครับเอาไปกันเลย ก็พอดี ทุกทีอ่ะคือต้องรอไอ้พวกพวกซาเล้งเขามา มาผ่านหน้าบ้านไงแล้วก็พวกเออเราจะได้ขายของเก่าอะไรเงี้ยแต่เฮ้ยเขาไม่มานานแล้วไงก็เลยแล้วแบบเคลียร์บ้านพอดี เออก็เลยลองเว้ย ลองลองไปขายเองที่ ที่ร้านเลยอ่ะ ดูดิว่า เออเขาจะเขาจะไอ้นั่นยังไงยังไงมันก็ต้องให้ราคาดีกว่ารถซาเล้งอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยอ่ะ ก็ลองดูแหละ แต่นี่ก็ เออขนมาหลายรอบแล้วนะ รอบแรก ก็เป็นเหล็กเป็น ก็ของมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ พวกแกนล้อพวกอะไรแบบมีเยอะเลยอะรอบนั้นได้มาสองร้อยกว่าบาท เออสองร้อยสิบเก้าหรือไงเนี่ย แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานเป็นถังน้ำมัน ถังแดดเนี่ยแหละ น่าจะสี่ห้าถังอ่ะแล้วก็ กระจุกกระจิกอะไรเงี้ยคือแบบก็บอกแล้วว่าเลิกเล่นแล้วไง เลิกเล่นแล้วมันก็ไม่ไม่มีให้ให้ทำอะไรแล้วแหละ เพราะว่าก็เป็นสนิมเป็นอะไรก็คือถ้าทำก็ต้องทำสีทำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำอะไรละ แล้วก็มีเศษเหล็กอะไรอีกนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็คงไม่ได้หนักมากมั้ง ได้มาเจ็ดสิบหกบาทโอ้ย แต่ก็ยังว่ามันมันขายก็ขายไม่ได้หมายถึงว่าขายคนกันเองนะขายในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยมัน มันยากอ่ะ เออก็เลยช่างมันรกบ้านด้วยก็เลย เจ็ดสิบหกบาท แล้วก็วันนี้ก็ตามรูปเลยครับ ก็มี โช้คหน้า สองคู่ แล้วก็สวิงอาร์ม แต่สวิงอาร์มมันนั้นนะของเทน่านะไม่ใช่ของแดด โอ้ เคยเคยมีอยู่คันนึงเหมือนกัน แต่ขายไปแล้ว ต้องคอยก้มดูตลอดมันยังอยู่เปล่าวะ เนี่ยแล้วข้อดีอีกอย่างคือไอ้รถคันนี้มันสมบุกสมบันไง หมายถึงว่าจะถูจะขูดอะไรก็ช่างมันเถอะ <laughs> พร้อมกระแทกทุกเนินครับคันนี้ เออคือไม่ต้องดูแลอะไรมากคันนี้ เต็มที่เลย แงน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  ลองดูลองดูวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้เรามาขายของเก่าแล้วเนี่ยลองดูลองดู แอ อ่าเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยหนักโอ้ย อะไรมอเตอร์ไซค์ครับ เดี๋ยวขอกระสอบเก็บไว้ด้วย อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ๋อ อ่าครับผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเงิน ร้อย ยี่สิบหกบาท <laughs> ก็ ค่าน้ำมัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ